อันนี้ เป็นหวายนะครับ หวายที่บ้านกกอกปลูกนะครับ นี่ครับหน่อหวาย ถ้าซื้อที่บ้านกกอกนะครับถ้าซื้อ ที่บ้านกกอกบ้านลุงพล ถ้าบ้านที่เขาปลูกหวายนะครับก็จะมี สินค้าที่ตัดวันต่อวันนะครับ วันต่อวันก็จะได้ของสดนะครับอันนี้ซื้อฝากพี่สาวนะครับมี300 บาทได้กระสอบหนึ่งนะครับ แต่ก็เยอะครับเยอะเยอะมากครับคุ้มครับ
ฝากช่องด้วยครับ
ครับก็อย่าลืมติดตามช่องป้าอร พี่สาวลุงพลนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นยูทูบเบอร์ช่องใหม่นะครับที่กำลังจะ เปิดตัววันนี้นะครับ ขอบคุณครับ